ครับกับสวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยนะครับกับชาญณรงค์รถบ้านนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ รถ ห้า ประตูครับ ทรงนิยมนะครับผม กับคันนี้เลยครับ เจ้า เอ็ม จี นะครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม จี สาม นะครับ เป็นตัวท็อปซันรูฟแล้วนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ จด สองพันสิบเก้า นะครับ ก็คือออกมาวิ่งปี สองพันสิบเก้า กันเลยนะครับ เป็น hatchback ห้า ประตูนะครับ สีเหลืองสวยใสนะครับ วัยรุ่นเลยครับ สีนี้ครับ สวยๆนะครับผม กับราคาเพียง หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ก็มาแนะนำกันเลยนะครับ มาพร้อมกับสีเหลืองนะครับ สวยงามครับ สีสันนะครับ โดยรวมนะครับ สวยนะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผม ไฟนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้แล้วนะครับ อตอนสตาร์ทเนี่ยจะมี daytime นะครับผม ติดนะครับ ตอนกลางวันนะครับ สีสันโดยรวมสวยเลยครับ มีริ้วรอยนิดหน่อยครับ ไฟนะครับ ด้านซ้ายครับ สวยๆเลยครับ ด้านขวาครับ สวยๆใสๆนะครับ กระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีโลโก้ เอ็ม จี ให้มานะครับ ด้านหน้านะครับ ดูด้านหน้าครับ สวยๆเลยครับผม ด้านนี้นะครับ เล่นเป็นโครเมียมนะครับ ตัดอยู่ด้านล่างครับ สวยงามครับ ไล่มาด้านข้างครับ <coughs> ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ มีรอยเบียดนิดๆนะครับ มีรอยครูดมานิดหน่อย นิดหน่อยนะครับ ลูกค้า ยางปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับ ยางปีกว่าๆเองยังใช้ได้อีกอีกนานครับ ลูกค้า คันนี้ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องซ่อมอะไรแล้วนะครับผม เครื่องเกียร์ดีเลยนะครับผม เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับผม ไม่กินน้ำมันนะครับ ไล่มากันครับ สีด้านข้างครับ โดยรวมก็สวยใสแบบนี้เลย กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ตัวนี้เป็นทูโทนนะครับ จากโรงงานนะครับ หลังคาดำนะครับผมลูกค้า ด้านล่างก็เป็นสีเหลืองนะครับ กระจกครับลูกค้า มี ปั๊มโลโก้เขาตั้งแต่โรงงานนะครับ ทุก ทุกบานนะครับ รถไม่มีชนหนักตัดต่อน้ำท่วมครับผม รถคันนี้ได้น็อตไม่ขยับเลยครับลูกค้า ไล่มาด้านหลังครับ เป็นดัมเบรกนะครับผม เป็นสเปคนี้นะครับ เป็นดัมเบรกนะครับ ยางยังดีสี่เส้นกันเลยนะครับ ไปชมภายในด้านซ้ายครับ ภายในนะครับ มาโทนสีดำนะครับ แล้วก็เล่นลาย แบบนี้นะครับ เป็นเบาะอ่าเป็นผ้านะครับลูกค้า อ่าสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะครับ แผงประตูไม่มีชำรุดเสียหายนะครับ นี่นะครับ อ่านี่ครับน็อตไม่มีขยับครับไม่มีแกะครับ marking ครับ marking ครับตรงเป๊ะครับลูกค้านี่ครับดูง่ายๆเลยนะครับคันนี้ ด้านหลังซ้ายนะครับแผงประตูครับสวยงามครับ เบาะครับ เบาะมีเปอะๆบ้างนะครับตามการใช้งานแต่โดยรวมเนี่ยสวยใสเลยนะครับฝ้าเพดานสวยนะครับ พรมกระดุมรอบคันนะครับ ไล่มาด้านหลังครับ ด้านหลังด้านนี้มีอ่าโลโก้ ของ อังกฤษอยู่นะครับมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังสองจุดนะครับผม สามจุดครับลูกค้า สามจุดหนึ่ง สอง สาม นะครับมีสามจุดนะครับแล้วก็ด้านหลังก็ ตา เอ็ม จี นะครับ บ่งบอกว่าเป็น เอ็ม จี สาม นะครับ ด้านหลังเป็นกรไฟฟ้านะครับเอามือกดนะครับกรก็จะปลดนะครับ นี่ครับลูกค้าด้านหลังอเนกประสงค์นะครับรถ hatchback ห้าประตูนะครับ ไอตัวนี้ก็ยังอยู่เลยนะครับ นี่ครับ น็อตไม่มีขยับครับ เห็นเห็นกันไปเลยครับผมน็อตไม่มีขยับนะครับ ร่องน้ำเดิมๆจากโรงงานนะครับ ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้จะไม่มียางอะไหล่แล้วนะครับก็จะเป็น อ่าปั๊มลมแบบนี้นะครับนี่ครับยังมีอยู่ครบครับลูกค้ายังมีอยู่ครบเลย นี่นะครับ หลังเดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้เบาะพับได้ สี่สิบ หกสิบ นะครับ ไล่มาด้านนี้ครับสีสันก็สวยงามไม่แพ้กันครับ เบาะด้านหลังครับ เบาะครับพับ สี่สิบ หกสิบ นะครับลูกค้านี่ครับ ฝั่งนู้นได้หกสิบนะครับฝั่งนี้สี่สิบนะครับ อเนกประสงค์มากครับ รองรับ เบาะเด็กด้วยนะครับ <coughs> ติดตั้งเบาะเด็กได้เลยนะครับผม นี่ครับ ซันรูฟครับ แผงประตูขวาครับ อ่า เดี๋ยวเรามาชมภายในด้านหน้ากันครับ กุญแจเป็นแบบนี้นะครับ กดแล้วมันก็จะเด้งขึ้นนะครับ อ่านี่นะครับกุญแจนะครับจากโรงงานนะครับ ชมด้านหน้าครับ น็อตครับ ไม่มีแกะครับ marking ตรงเป๊ะครับ สติกเกอร์ label นะครับยังอยู่ครบนะครับนี่ครับ ประตูครับไม่มีถอดนะครับ marking ตรงเป๊ะเลยนะครับผม สวยงามครับคันนี้ นะ โอเค เดี๋ยวผมมาสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ โอเคสตาร์ททีเดียวติดชึ่งครับลูกค้าตัวนี้ไมล์นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสน อะไรนะมอง หนึ่งแสน เก้าพันเก้าร้อยยี่สิบเก้ากิโลครับเลขสวยครับลูกค้าครับก็ผมก็เอาไปวิ่งบ้างนะครับก็ เอาไปวิ่งส่งลูกบ้างนะครับ อ่าตัวนี้เป็นซันรูฟนะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นซันรูฟไฟฟ้านะครับ เท่ๆเลยนะครับไว้ดูดาวได้ครับตอนคืนครับ อ่า แล้วก็ ด้านนี้นะครับก็มีที่บังแดดมี กระจก แต่งหน้ามาให้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผม ครับ ไฟส่องแผนที่นะครับ airbag คู่นะครับด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายหนึ่งแล้วก็ที่พวงมาลัยหนึ่งนะครับผมแดชบอร์ดเป็นแบบนี้นะครับ ลายเท่ๆแบบนี้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นจอ display นะครับขนาดใหญ่นะครับผม แล้วก็ช่องแอร์มาตรฐานนะครับ นี่นะครับ ถัดลงมาเป็นวิทยุครับ เปิดวิทยุ นี่นะครับ ขออนุญาตปิดก่อนครับแล้วก็ถัดลงมาครับเป็นแอร์ครับเป็นระบบแอร์ทั้งหมดนะครับผม หัวเกียร์เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ถัดลงมาด้ามเบรกมือครับที่วางของกระจุกกระจิกครับแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำนะครับสองช่องแล้วก็ที่วางของกระจุกกระจิกนะครับ ด้านนี้ก็เก๊ะเก็บของขนาด เล็กๆนะครับไม่ใหญ่นะครับไม่ใหญ่แล้วก็ book service อยู่นะครับเล่มทะเบียนพร้อมโอนครับลูกค้า ไล่มาด้านขวาครับที่พวงมาลัยครับพวงมาลัยครับยัง แน่นๆสวยๆนะครับไม่มีแตกไม่ไม่มีชำรุดเลยครับตรงนี้ก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม ฝั่งขวาก็ปลดล็อกปิดล็อกนะครับ test กระจกนะครับกระจกขวาครับผม ขวาหลังครับ ก็ด้านซ้ายครับ ซ้ายหลังครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันครับ นี่นะครับไฟ daylight นะครับ ตอนกลางวันนะครับ ไฟ daylight จะติดแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยเท่ๆเลยนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันครับ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับ น็อตไม่มีขยับครับลูกค้า นี่นะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับผม ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ เครื่องเดินนิ่งนะครับ แบตเตอรี่ยังใหม่อยู่เลยครับลูกค้า เครื่องเดินนิ่งเลยนะครับ marking นะครับต่างๆนะครับ ยังตรงเป๊ะอยู่ทุกอย่างนะครับ ขับขี่ดีเลยนะครับผม คันนี้นะครับ ขับขี่ดีเลยครับ ผมเอาไปขับส่งลูกมานะครับ ประหยัดนะครับ ถือว่าประหยัด เป็นรถเล็กที่ประหยัดนะครับผม นี่นะครับ อ่า ชมภายในกันอีกสักรอบครับ โอเค ขออนุญาตดับเครื่องนะครับ ก็ลูกค้าสนใจ เอ็ม จี สาม คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบแปด จด สองพันสิบเก้า นะครับ ตัว Sunroof นะครับ เครื่อง พันห้าร้อย ซีซี สี่สูบนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถได้น็อตไม่ขยับนะครับ ด้ายบางเดิมนะครับผม มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนิดๆหน่อยๆครับ กับราคาเพียง หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท เท่านั้นนะครับ ลูกค้าซื้อเงินสดมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะกันเลยนะครับ หรือลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์นะครับ จัดได้ ทุกจังหวัดครับ เว้น สาม ชายแดนนะครับผม แล้วก็ลูกค้าต้องไม่ติดประวัติแบ็คลิสต์นะครับผม เอกสารชัดเจนยังไง โทรมาคุยสอบถามกันได้ครับ ลูกค้าสนใจคันนี้นะครับ โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด นะครับผม หรือแอดไลน์มาคุยกันก่อนได้ครับ เอ็ม เอ็ม ยี่สิบเก้า หนึ่งเก้า ครับ อยากให้ผมถ่ายจุดไหนตรงไหนแจ้งรายละเอียดได้กันอีกทีเลยนะครับผม คันนี้รถพร้อมใช้เลยครับ ลูกค้าเติมน้ำมันกลับบ้านสบายๆนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ